สวัสดีค่ะ กิจกรรมหนึ่งวันที่ออกไปข้างนอกว่าอ้อมทำอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เตรียมตัวตั้งแต่ตี 5ใส่บาตรเสร็จก็ให้แฟนไปส่งที่สวนลุม ถ้าเราเรียกแท็กซี่กลัวไม่ทันเพราะว่านัดเพื่อนไว้ที่นั่น6 โมงครึ่ง
ระหว่าง
ทางก็กินขนมไปด้วยไปถึงที่นั่นเสียงเชียร์ก็พร้อมเลยค่ะ
วิดีโอครับ
เราจะนัดเจอกันทุกต้นเดือนของวันเสาร์อันนี้เราวิ่งเสร็จแล้วเราก็มาเล่นเกมวิ่งพัดไม้ต่อเสียงเชียร์พร้อม พิการหรือไม่พิการเราสามารถที่จะทำกิจกรรมรวมกันได้งานนี้สนุกมากเลยแล้วอ้อมก็ลืมไปว่ามันต้องจับคู่แล้วอ้อมก็เลยต้องได้ปั่นไปคนเดียวคือเหนื่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าคนมีคู่ก็คือแบบไม่ต้องปั่นให้เหนื่อยแบบนี้กองเชียร์คือเชียร์สุดๆงานนี้มีแต่สนุกกับสนุกสุดๆเลยค่ะ ไม่มีใครแพ้ใครชนะ เสียงเชียร์สนุกสุดๆเลยแข่งกันเสร็จแล้วก็แจกถุงผ้าแล้วก็ไปดื่มน้ำฝรั่งให้ชื่นใจแล้วก็ถ่ายรูปนิดหน่อยแล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ไปที่วัดหัวลำโพงต่อค่ะขึ้น MRT จากสวนลุมแล้วก็มาลงที่สามย่านออกมาก็จะเจอวัดหัวลำโพงเลยค่ะตอนเดินได้อ้อมชอบมาทำบุญที่นี่มากเลยค่ะ แต่ครั้งนี้เราเดินไม่ได้เราก็คิดว่าเดินทางลำบากที่ไหนได้เดินทางสะดวกมากเลยค่ะ พวกเราก็มาบริจาคโลงศพกันนะคะเขียนชื่อแล้วก็แปะที่โลงศพเสร็จแล้วเอากระดาษใบใหญ่มาเผาตรงนี้แล้วก็ขอพรที่นี่ได้เลยค่ะ แล้วเราก็เข้าไปที่วัดหัวลำโพงอีกด้านหนึ่งค่ะวันที่ไปคือแดดร้อนมากเลยค่ะ อันนี้เราก็กดลิฟต์ไปที่ชั้น2ขึ้นมาข้างบนลมเย็นสบายแต่แดดยังร้อนอยู่ค่ะ วัดสวยมากๆ ไม่คิดว่าจะได้มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งในโบสถ์เราเข้าไปไม่ได้เราก็ขอพรจากองค์หลวงปู่ทวดเสร็จแล้วเราก็แยกย้ายจากเพื่อนแล้วก็ไปเที่ยวต่อกับเพื่อนอีกคนหนึ่งค่ะขึ้น MRT จากสามย่านแล้วก็มาลงที่หัวลำโพงออกประตู4ออกมาก็จะเจอฟุตบาทประมาณนี้เลยค่ะ การประจนภัยของเราก็เริ่มต้นแล้วค่ะ ก็คือไฟแดงเยอะมากแล้วก็รถก็เยอะโชคดีที่เจอต่างชาติช่วยเข็นรถให้เราค่ะจะมาถึงร้านคาเฟ่ร้านนี้คือเหนื่อยมากๆเลยค่ะ พอเข้าไปข้างในบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ร้านตกแต่งได้สวยมากๆเลยค่ะเราลืมบอกชื่อร้านไปร้านนี้ชื่อร้านปามพาโน่นะคะ ถ้าเราพูดผิดขออภัยด้วยค่ะ เครื่องดื่มที่เราสั่งก็จะเป็นส้มพีชดื่มชื่นใจมากๆเลยค่ะ จบจากตรงนี้เราขึ้น MRT ลงที่สุขุมวิทต่อ BTS ไปลงที่อ่อนนุชกินข้าวรอแฟนมารับไปเวียนเทียนกันที่วัดทุงสาธิตค่ะวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นวันมาฆบูชาเราก็จะมาเวียนเทียนที่วัดนี้ประจำเลยค่ะ วัดที่นี่สวยมากๆเลยค่ะขอพรเสร็จแล้วก็มาทำบุญแล้วก็เอาโคมไฟมาติดตรงนี้สวยมากๆเลยค่ะกิจกรรมออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืดก็มีเท่านี้แหละค่ะ ได้เจอเพื่อนๆได้ออกกำลังกายได้กินข้าวได้ทำบุญจบคลิปหนึ่งวันทั้งสนุกทั้งเหนื่อยแต่ก็มีความสุขมากเลยค่ะ